สวัสดีค่ะ Make My Day นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปที่โรงเรียนนานมาก School Vlog ใหม่กลับมาแล้วค่ะ เย้ ตามที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปเลยค่ะ MUIDS กำลังจะมีงาน First Meet ให้กับน้องๆ รุ่น 10 นะคะ ก็ feel แบบรับน้องอะไรอย่างงี้เนาะ มายก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็น leader แล้วก็ MC ในงานนี้นะคะ เผื่อน้องๆดูอยู่นะคะ ก็ที่จะบอกว่าพี่กับเพื่อนๆเนี่ยเตรียมงานมาตั้งแต่โอ้โห ต้นเดือน June นะ ก็คือแบบทุ่มเทมากทำมาแบบ plan มานานมากๆแล้วนะคะ เพื่อน้องๆโดยเฉพาะเลย แล้วก็สนุกมากๆด้วยเพราะว่า ไม่ได้รับน้องแบบ onsite นะคะ ตอนนั้นมันแบบมีโควิดพอดีเป๊ะก็เลยออนไลน์ ติดกันมา 2 ปีเลยรุ่น08กับ09 อันนี้ก็แบบเป็นการกลับมา first meet on site ในรอบแบบ 2 ปีเลยนะคะ ก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากอยากเจอน้องๆแล้ว ใช่แล้วค่ะ กลับมาทั้งทีเราจะ vlog แบบธรรมดาไม่ได้นะคะ ก็ถ่ายไปเลย 5 วันจัดเต็ม อย่างวันนี้เป็นวันที่น้องๆมอบตัวพอดีเนาะ พวกทีม art ก็จะมาทำอุปกรณ์มาทำป้ายชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีwelfare มาช่วยประชาสัมพันธ์งาน First Meet ให้ผู้ปกครองด้วยค่ะ ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้ว <laughs> บ้านอยู่ใกล้มากนะคะ MUIDS โอเคก็เดี๋ยวมายจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดนะคะ น้องจะได้เห็นแบบการเตรียมงานของพี่ๆด้วยเนาะก็โอเคค่ะ ไว้เจอกัน ฮัลโหล leader ก็จะมีไมค์เอบี้โยกแบมแล้วก็นายนะคะ leader 5 คน ทุกคนรู้สึกยังไงกับการได้มาทำงานนี้สนุกไหม
รู้สึก
อะไรสนุกสุด อะไรสนุกสุด
สันทนาการ
ชอบไอเนี้ยชอบเวิร์กช็อป เราก็จะมีแบบการเวิร์กช็อปมาก่อนด้วยนะคะ อาจารย์แบบtrain ให้อย่างดี
ฉันให้อย่างดี
เรามี staff กี่ฝ่ายคะ มีพี่กลุ่ม พี่ฐาน
MC มือกลอง
MC มือกลอง welfare art welfare มานี่ อันนี้จะเป็น welfare ที่จะมาประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะ
ภายในงานก็จะมีแบบว่าแต่ละฐานที่น้องเล่นให้ใส่ชุดที่แบบสามารถเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอเป็นสีดำแล้วกันเนอะส่วนกางเกงเนี่ยขอเป็นขายาวแบบคล่องตัวค่ะ
เป็นไงบ้างคะ อันนี้ห้อง2
อยู่น้ำมาก
พูดเยอะดิเราอะพูดเยอะ เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างกับการประชาสัมพันธ์ตื่นเต้นใช่ไหมทุกคนแบบคิดถึงตอนเราแบบมอบตัวเหมือนตัวเองตอนนั้นแบบใส่เสื้อเข้ากางเกงเยี่ยมครับเก่งมากสู้ Make My Day ค่ะอันนี้ เดี๋ยวมีโยเกิร์ต journal ด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะคะ อีก 5 วันก็วันจริงแล้วอะ <laughs> วันนี้เรามาซ้อมสันทนาการให้พี่กลุ่มนะคะ ค่อนข้าง ไม่ค่อนข้างอะร้อนมาก ร้อนแบบ ซ้อมในยิม นี่ก็แบบเสื้อแบรนด์เดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะสามารถสั่งซื้อได้นะคะ
หยกน่ารักมาก หยกใส่กี่รอบละนับไม่ถ้วน
ใช่นับไม่ถ้วนแล้วเพราะว่าผ้าเขาดีนะคะ
<laughs> โอ้ love
เก่งมากเลยเก่งมากนะคะ อย่างแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ
มะละกอมะละกอมะละกอ
กู เนี่ยฉันไม่ใช่ ฉันร้องกล้วยยาวๆฉันก็ต้องแบบทำให้มันเหมือนตามเสียงเสร็จเอาใหม่
อุ้ยเห็นทุกคนเลย
แอปเปิล
อุ้ย
สู่ Make My Day ค่ะ
Make My Day ไม่ไหวแล้ว มัดผมแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ
อยู่กับโยดากิฟ
รอบสั่นกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราแบบมาก
แต่ละคนสภาพเหมือนแบบ มาเข้าค่ายรอดอไม่ไหวแล้ว อุ้ย
นี่มาแบบมาซ้อมสั่นหรือมาลบไม่รู้อะไรร้อนมาก
มาลบ เอตี้มา leader
ชอบอยู่จะมาว่า want you please listen
to me ได้ไหม
The next day.
เราจะไปส่งโยกที่หอ ไม่ส่งได้ไกลสุดได้แค่นี้เหรอ เอ้าไปมาหันมาหันมา นอนเยอะๆ วันนี้เราก็ run through เสร็จแล้วนะคะ ดูเหงื่อ เหงื่อใต้แมสก็คือแบบ ไม่ไหวเด้อ
2 days later.
จากนี้นะคะเราจะมาเฉลยธีมในงานMUIDS10 First Meet รอบนี้ค่ะธีมของพวกเราคืออะไรคะพี่หยก
Airlines นั่นเองค่ะ
โอเค
ขอเชิญกลุ่มที่ 9 ขึ้นมาแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องๆรุ่น10ทุกคนนะคะ
พวกเราอควาต้าแอร์ไลน์ค่ะ ไอรุ่น08นะคะ
กุ้งกิ้ง08ค่ะ
เห็นพวกเราแบบนี้เป็นนางเงือกแบบนี้แต่พวกเราก็ขึ้นเครื่องได้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
กลุ่มนี้น่ารักมากๆนะคะมีที่คาดผมด้วยเป็นนางเงือก
A few moments later.
จะเป็นลมแล้วค่ะ วันนี้ก็คือวันจริงแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้ายังฉันไม่ได้ถ่ายอะไรเลย อุ้ย MC เหนื่อยไหม น้องภูมิ แจกน้ำเปล่า เราทำอะไร น้องภูมิสูงอะ บรรยากาศจากข้างบนค่ะ น้องมีทั้งหมด 300 กว่าคนนะคะ นี่ ฐานหนึ่งอยู่ลานชั้น2แล้วก็ยิมนะคะ ฐาน3คือสนามบาสฝั่งนู้น แล้วก็ลานหน้าโรงเรียน แล้วก็มาฐาน5ตรงนี้นะคะ ฐาน6ฐาน7ฐาน8ครึ่งเช้าวน5ฐาน ครึ่งบ่ายวน3ฐาน อันนี้ฐาน1นะคะ ฐานเบอร์1ออสเตรเลียนะคะ เป็นเก้าอี้ดนตรีแบบไม่ธรรมดานะ มีจูงมือต่างๆ อุ้ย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  เออ
เอากลับไปได้เลย นั่นแหละครับ สีเหลืองได้สองแต้มแล้วนะครับ สีแดงนะครับ สีแดง ด้วย ระวังครับระวังระวัง
อันนี้ชื่อเกมว่า Capture the Flag นะคะ AKA Capture the กรวย ก็คือให้หยิบกรวยของฝั่งตรงข้ามเนาะ มีแบบแปะเพื่อน เรามีพี่เนียนซ่อนอยู่ในทุกกลุ่มเลยนะคะ อันยองมือกลอง ก็คือตอนเริ่มฐานกับเลิกฐานเราก็จะมีแบบ ตีกลอง <laughs> ไม้กลองตกเลย ตีกลองเป็นสัญญาณให้ทุกคนได้รู้นะคะ ตีทีเดียวก็คือได้ยินทั้งโรงเรียน ทุกคนเตรียมปิดเสียงได้เลยเพราะมันจะดังมาก 5 4 3 2 1 ทุกคนก็จะเปลี่ยนฐานกันนะคะ น้องวันใหม่ ได้เจอกันแล้ว เย้ น้องเคส เอาดิชนะเลย พี่แจนสู้เขาค่ะ ฐานนี้นะคะก็คือ ให้จำคำใช่ไหม ซึ่งคำมันก็จะยาวและยากมาก อันนี้คืออะไรคะ หยิบหาลูกปิงปองใช่ไหม ฮัลโหล
เมียงดง
เมียงดงคืออะไร
อยากกินปูดองที่เมียงดง
แกะน้ำตาล เยี่ยม สู้ๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ คีบลูกปิงปอง
คีบไข่ นี่ไงพี่ไข่ เราจินตนาการได้
พี่ไม้อ้าม
อะไรอะอะไร เยี่ยม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MUIDS10 First Meet นะคะ น้องอยากแนะนำตัวไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวีนะคะ
ชื่อแบงค์ครับ ชื่อปอนครับ
โดมิโนสถานที่ในโรงเรียนนะคะ โอ้โห น้องเลอะแป้งกัน อันนี้พายกระซิบนะคะ อันนี้คำว่าอะไร
น้องไม่ได้เพราะมันยากเอ้ยมันยาวแต่จริงๆมันง่าย แต่น้องเปลี่ยนอันไปแล้ว
อ๋อ สู้เขา อันนี้ก็จะเป็นลายอาหารนะคะ เดี๋ยวน้องๆกับสตาฟนี่แหละ ก็จะมากินบุฟเฟ่ต์ก็ตักแล้วก็เข้าไปทานข้างในนะคะ มีคอนเสิร์ตด้วยจากโฟกซองฮัลโหลเจอเวลแฟร์อีกแล้ว <laughs> เอาน้ำไปให้สนามบาสยัง
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ หมดไปครึ่งเช้าแล้วนะคะ
สวัสดีคนดูช่อง Make My Day นะครับผมสวัสดีครับ
น้องตักข้าวกัน
ลืมฉันเหรอ
ฉันอยากกินเต่าบิน
คนนี้เอปี้ครับคนนี้เอปี้ คนนี้พี่ไม้ครับคนนี้พี่ไม้
ฉันก็ชื่อไม้เหอะ
แพม
แพมแพมแพม
ชื่อซัมเมอร์ครับชื่อซัมเมอร์
ชื่อซานค่ะชื่อซาน
อันนี้ก็คือรอบบ่ายแล้วนะคะ
ใช่
อุ้ยวิวตรงนี้สวยจัง
โชก็คือเล่นกันอย่างเมามันนะคะ
ใช่แล้ว
ปังมากเพราะว่าเขาวิ่งกันค่ะวิ่งทั้งวันนะคะ
พี่ฐานก็คือ
ใช่มี
ยอมใจ
นะคะเป็นผู้นำปัง
แบบดีใจอ่ะทุกคน happy เนาะ
คน happy
อุ้ยตอนนั้นพี่เนียนนะคะพี่เนียนพี่เนียนเนียนจังเลยน้องคุยด้วย เลิกฐานแล้วค่ะโหน้องแป้งเต็มไปหมด สาธุอย่าเพิ่งตกนะคะอย่าเพิ่งตกนะของานจบก่อนนะนี่คือตะไคร่นะคะทุกคน อย่าเพิ่งตกเลย
ตรงนี้เราก็คือดีเนาะ ก็ขั้นแรกเรามาทำความรู้จักพี่หาของเราก่อนนะคะพี่นะคะชื่อแองเจิลมาจาก08ค่ะ
พี่ต่างๆพี่ต่างๆเหนื่อยไหมคะ สู้ค่ะ อันนี้ก็คือล้วงไข่นะคะแล้วก็ไปเปิดคำใบ้ตรงนู้น คำใบ้ก็จะเป็นแบบเอสโลโรงเรียน ให้น้องๆแบบ รู้จักโรงเรียนมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอสโลโรงเรียนมีกี่อันนะ6ปะ
ใช่มีกลุ่มละ3
กลุ่มละ3สู้ๆทุกคน ส่งน้ำเป็นประเทศไทย ไปดูกัน
คนในแถวห้ามวิ่งไปเติมน้ำนะ
พี่เมิร์นเหนื่อยไหมคะพี่เมิร์นเหนื่อยไหมคะ
สนุกมาก
คุณก็ถือลำโพง
ฮัลโหล
อยากให้คุณมีใคร ไปตามหาตัวรุ่นน้องกันค่ะ สวัสดีครับ ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น ก็คือแบบ มันจะมีอุปกรณ์ให้ใช่ไหม เราเดินไปดู ไม่เคยเล่นฐานนี้ไปแล้วด้วยทุกคนมันสนุกมาก นี่ก็คือแบบอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นมือ ก็คือเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาอะไรอย่างอันนี้ น้องมีขัน ถ้วย สวัสดีค่ะ แก้ว อันนี้คือโคนใช่ไหม ใครจะเติมได้เยอะสุด โยกเสื้อเราสีเดียวกับย่า อันนี้ทุกคนเห็นน้องๆไหมใช่ อันนี้จะเป็นดอชบอลนะคะ
เราถ่ายกันสองกล้องไปเลยค่ะ
เย้ นี่นะคะ พี่เนียนของเรา พี่เนียนเนียนหรือเปล่า พี่เนียนใส่เสื้อ Make My Day ด้วยอะ ไปค่ะ จับฉลาก
ทุกคนคะ มีใครรู้ไหมว่าตั้งแต่เช้าที่เราเล่นฐานกันมาทั้งวันเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่าง มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ มีบางคนที่แบบแปลกปลอมอยู่ในหมู่พวกเรา
ขอดู พี่เนียนหน่อยสิ
นี่ก็จะเป็นพี่เนียนทั้งหมด 21 คนนะคะ
ก็แบบห้องแอร์เย็นเนาะตอนสอบมาสอบห้องไหน แล้วเขาบอกว่า มีออนไลน์นะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะทุกคน
ทวนตั้งแต่แรก เจ้านกน้อยขอก่อนล่องลอยโผบิน จากแผ่นดิน ทะเลสีคราม ดอกไม้ และกลีบ บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ที่โรยตัวผ่านและใจเราพอ จงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีมาคอยปกป้องทั้งคืนและวัน ความหวังดีมาคอยปกป้องทั้งคืนและวัน ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอต้อนรับน้องใหม่รุ่น 10 สู่แดนดินทวยเทพผู้ยิ่งใหญ่ ทรงพลังอานุภาพเหนือผู้ใด โอเทพจะครองชัยแก่ พี่โอลิมเปียนไปหาน้องเลยค่ะ เออแจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลนึกถึงคนแจวเออแจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อเทียนแจวเรือจะไปซื้อเทียน เชิญน้องโอลิมเปียน เชิญน้องโอลิมเปียน ลุกขึ้นมาแจวไปแจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหล คนแจวเออแจวแจวจ้ำจึก แจวเรือจะไปซื้อเทียนแจวเรือจะไปซื้อเทียน ขอต้อนรับน้องโอลิมเปียนเข้าสู่ทุกคน
ตากล้องบินโดรนแล้วนะคะทำเป็นเลข1แล้วก็เลข 0
โอเคนะคะดูกันสักหนึ่งรอบนะคะ บูม MUIDS พร้อม บูม MUIDS บูม MUIDS พร้อม 3 4
เก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากจบงานแล้ว โอ้โหเห็นทุกคน เย้ เสร็จแล้วทุกคน leader เหลือกัน3คนเป็นผู้ เดินชมกันแล้วผู้รอดชีวิต เนี่ยเรามาหยุดอะไรตอนที่เรางานเลิก เราอดบูมที่สนามบอลนะคะทุกคน เสียดายมากอะ ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอ เอาอีกไหม
เอาอีก
พรุ่งนี้ ชอบเล่นแป้ง มีแป้งเหลือเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกัน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ MUIDS10 First Meet ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Make My Day ด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในวันนี้จะ Make your day นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย